เรียกใครมาได้เรียกแล้วครับเรียกแล้วโอเคลุไหมครับดี้าไม่ได้่็จะจ้าลอยเขาไมาจมันลุกไหมไหมลุกไหมไหมมายังไงกันีนเโอเคไม่เป็นไรครับเรียกอะ้ไม่เป็นไรครับเรียวอะไรโอเครับโอเครูจากเปล่าชนค่นแรงแนได้ไงวะขาไามครับ